กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับ เอ พี เอส Clinic นะคะคลินิกศัลยกรรมแปลงเพศนะคะหมอเอ by แม่โป้งนะคะเป็นคลินิกสำหรับ แอล จี บี ที คิว นะคะที่จะเปลี่ยนจากคุณให้เปลี่ยนจากชายกลายเป็นหญิงโดยสมบูรณ์แบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยใช้เทคนิคหลักๆนั่นก็คือ skin graft ทำให้คุณรู้สึกอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนความเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยมันไม่ได้แค่แบบว่าเป็นรูไอเป็นรูปูรูปลารูปลาช่อนรูปลาดุกอย่างเดียวไม่นะคะมันจะต้องเป็นผู้หญิงจริงๆมันจะต้องมีความเป็นผู้หญิง feminine จริงๆนะคะถึงเราจะรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอันหนึ่งนะก็คือเทคนิค colon นะคะเป็นเทคนิคของการต่อลำไส้บางคนมีแฟนเป็นชาวต่างชาติแล้วแฟนบ่นนะคะอยากจะต่อลำไส้ทำให้แฟนเนี่ยเขาเรียกว่ารักเรามากยิ่งขึ้นนะคะแล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะสิ่งที่จะได้รับนะคะหลายฟรีกันเลยทีเดียวนะคะหนึ่งฟรีนอนโรงพยาบาลห้าคืนสองฟรีที่พักส่วนตัวเป็นโรงแรมนะคะหลังผ่าตัดแปลงเพศห้าวันสามฟรียาล้างลำไส้สี่ฟรีของใช้สิ้นเปลืองเช่นเท่งโมทุกขนาดนะคะเบตาดีนแอลกอฮอล์หมอนรองก้นแล้วก็ยาโทรปรึกษาก็ฟรีนะคะศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด สอง หก สอง สี่ หก ศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด สอง หก สอง สี่ หก แนะนำพบและปรึกษาแพทย์ก่อนแปลงเพศนะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อจองคิวได้นะคะหรือ Facebook ศัลยกรรมแปลงเพศหมอเอนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ มากันต่อนะคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับข่าวบันเทิงนะคะผู้เสียหายของบอสพอลเนี่ยตอบแล้วบอสสู้กับอะไรก่อนหน้านี้เนี่ยบอสพอลก็ได้ออกมาเขียนจดหมายเนาะไร่ยาวมาฝากทนายความว่าสู้กับอะไรไม่รู้ว่าสู้อยู่กับอะไรนะคะโดยมีนะคะคนโยงนะคะที่บอกว่าผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ผมต้องสู้อยู่กับอะไรล่าสุดใน ติ๊กต็อก นะคะมีผู้เสียหายออกมาตอบแล้วว่าบอสกำลังสู้อยู่กับใครและก็สู้อยู่กับอะไรไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ถามที่บอสพอใช่ไหมคะที่ที่ได้ถามถึงพวกเรานะคะว่าบอสบอกว่าไม่รู้ว่าจะต้องสู้กับใครนะคะอยากจะฝากไปถึงบอสนะคะแล้วก็แม่ทีมนะคะก็คือบอสไม่รู้หรอคะว่าบอสกำลังสู้กับคนที่เขาไม่มีทางสู้นะคะคนที่ต้องหมดหนี้หมดสินนะคะหมดตัวอย่างตัวดิฉันเองก็เช่นกันนะคะต้องหมดเนื้อหมดตัวนะคะจากการที่ไปร่วมลงทุนจากการที่ทางบริษัทนะคะไม่ได้บอกข้อมูลที่ชัดเจนจริงๆนะคะว่า เป็นการขายสินค้าหรือว่าเป็นการชักชวนคนเมื่อเข้าไปแล้วนะคะมันเป็นการที่ชักชวนคนที่มาเปิด dealer นะคะหลายๆคนนะคะต้องนำเงินทั้งหมดนะคะเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตนะคะในยามเกษียณต้องมาเปิดบิลหมดเนื้อหมดตัวกลายเป็นโรคซึมเศร้าบางคนถึงกับพยายามฆ่าตัวตายนะคะเช่นเช่นเดียวกับดิฉันค่ะครั้งหนึ่งนะคะดิฉันเคยคิดฆ่าตัวตายนะคะเคยไปที่สะพานบางปะกงมาแล้วนะคะ อยากจะบอกบอสว่าบอสไม่ทราบเลยเหรอเลยเหรอคะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในบริษัทของ
อ่ะนะคะก็ นั่นแหละค่ะนั่นก็เป็นผู้เสียหายที่เขาออกมาเรียกร้องว่าบอสสู้กับอะไรนี่แหละค่ะเขาโดนกันอย่างนี้นะคะก็ต้องมารอดูกันนะคุณผู้ชมคะเพราะว่าปลายทางก็อยู่ที่ว่าศาลท่านจะตัดสินอย่างไรนะคะคุณผู้ชมขานะคะหลังจากที่มีสิบฉายานะของคนในวงการบันเทิงออกมามันก็จะกลิบๆนิดนึงเพราะว่ามันเป็นฉายาที่ไม่ค่อยสนุกนะคะเป็นฉายาที่ให้กันแบบเกรงใจตั้งกันแบบว่ากลัวน้องเขาจะบัวช้ำน้ำขุ่นนะคะแต่ว่าหนึ่งในนั้นนะคะน้องคุณลูกหมีนะคะยิ้มรับฉายานะคะหมีฟาดปูทวงหนี้เดือดใช่ไหมล่าสุดนะคะลูกหมีรัศมีและปูมัณฑนานะคะก็ติดโผดาราที่ได้รับฉายาจากสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงนะคะจากเหตุการณ์การทวงหนี้นะคะเป็นมหากาพย์ต้องลากกันไปถึงขึ้นส่งขึ้นศาลกันเลยทีเดียวแล้วก็มีการฟ้องร้องกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะล่าสุดนะคะสำนักข่าวก็ได้ต่อสายตรงต่อหาคุณลูกหมีนะคะเพื่อสอบถามความรู้สึกนะคะโดยเจ้าตัวเนี่ยก็เปิดเผยว่าฉายาเนี่ย หมีฟาดปูทวงหนี้เดือดเนี่ยนะคะกูว่าเป็นฉายาหรือพาดหัวข่าวกูงงมากนะคะที่ได้รับและถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงมาที่ได้รับฉายาจากดาราจากพี่ๆสื่อมวลชนจริงๆก็เป็นตามที่ ที่ตามเป้าที่คิดไว้เพราะที่ผ่านมาข่าวออกมาเยอะนะคะเลยคิดว่าน่าจะมีสรุปข่าวปลายปีแล้วก็น่าจะได้รับฉายานะคะตอนนี้ก็ได้ยินฉายานี้แล้วก็ยิ้มนะคะไม่รู้สึกว่าเบาไปหรือว่าแรงไปแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะฉายาที่ได้รับก็โดนใจและก็จะทวงเงินต่อไปนะคะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเธอก็ทำโค้งทำคลิปนะคะรอเงินนะจ๊ะรอเงินนะจ๊ะแล้วก็มีซิงเกิลใช่ไหมซิงเกิลเพลงทวงเงินด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะเธอก็ช่วยเหลือคนในวงการบันเทิงเยอะนะคะเท่าที่พี่เต๋าทราบมานะคะก็ ขอให้เคลียร์กันได้ขอให้จบกันได้ด้วยดีนะคะเห็นว่าทางนั้นเขาก็เริ่มขายบ้านขายที่แล้วใช่ไหม ก็นะขอให้เคลียร์กันให้จบๆนะคะอย่าทะเลาะกันเลยยังไงก็คนเคยรักคนเคยดีต่อกันเป็นหนี้เป็นสินกันก็ไม่ได้จำนวนที่มากมายมหาศาลนะคะค่อยๆคุยกันนะคะเวลาคุยก็นึกถึงตอนที่เราไปยืมเงินเขาแล้วก็นึกตอนที่แบบว่าเขาเอาเงินมาช่วยเหลือเราแล้วก็นึกถึงตอนนั้นเราอย่าไปนึกถึงตอนที่เขาทวงแล้วก็เราไปโกรธเขาไม่ได้นะคะต้องค่อยๆคิดมีสตินะคะแล้วก็ค่อยๆคิดว่าถ้าไม่มีเขาวันนั้นก็เราก็คงจะลำบากนะคะก็ฝากไว้ด้วยทั้งสองฝ่ายนะคะคุณผู้ชมขานะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับ เอ พี เอส Clinic นะคะศัลยกรรมแปลงเพศหมอเอ by แม่โป้งนะคุณผู้ชมขานะคะที่จะเปลี่ยนคุณจากชายให้กลายเป็นหญิงนะคะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคลินิกสำหรับ แอล จี บี ที คิว นะคะใช้เทคนิคสองเทคนิคหลักๆนั่นก็คือ skin graft ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะคะบางคนเนี่ยแปลงเพศไปแล้วมีความรู้สึกไม่พอใจกับน้องสาวตัวเองนะคะมันเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนของจริงคนหลายคนก็ทักแม่มันไม่เหมือนเลยนะคะลองมาที่คลินิกของเรา เอ พี เอส Clinic นะคะจะปรับเปลี่ยนทำให้เหมือนเป็นของจริงเลยนะคุณผู้ชมนะคะเพราะที่ฉันเคยเห็นลูกสาวที่ฉันนะ ไปทำมานะ สวยมากคุณผู้ชมค่ะแยกไม่ออกเลยนะคะ และก็เทคนิคอีกอันนึงก็คือโคลอนนะคะ ก็คือเทคนิคของการต่อลำไส้ทำให้เป็นผู้หญิงแบบสมบูรณ์แบบเลยนะคุณผู้ชมนะคะเพราะหลายคนมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเขาก็จะบ่นกัน สิ่งที่คุณจะได้รับมีหลายฟรีกันเลยทีเดียวนะคะหนึ่งฟรีนอนโรงพยาบาลห้าคืนสองฟรีที่พักส่วนตัวโรงแรมหลังแปลงเพศอีกห้าวันสามฟรียาล้างลำไส้สี่ฟรีของใช้สิ้นเปลืองเช่นเช่นเท่งโมทุกขนาดนะคะสำลีเบตาดีนแอลกอฮอล์แล้วก็หมอนรองก้นแล้วก็ยาปรึกษาฟรีด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด สอง หก สอง สี่ หกส่วนใครที่ได้คิวแล้วนะคะแนะนำพบแพทย์ก่อนปรึกษาก่อนแปลงเพศนะคะสแกน คิว อาร์ Code หรือ Facebook ศัลยกรรมแปลงเพศหมอเอนั่นเองคุณผู้ชมค่ะนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวของเจนนี่เทียนโพสุวรรณกันนะคุณผู้ชมนะคะไขความลับโลกวิญญาณอุ๊ยตายแล้วเรื่องผีก็มาแล้วนะคะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ